ยินดีต้อนรับสู่ Jk Auto Review ช่องของคุณสำหรับการรีวิวรถยนต์ รถโดยสารและยานยนต์ต่างๆ อย่างตรงไปตรงมาและละเอียดครบถ้วน ที่นี่เราจะพาคุณไปเจาะลึกรายละเอียดเกี่ยวกับสเปค ฟีเจอร์และการใช้งานจริง เพื่อให้คุณอัปเดตข้อมูลใหม่ๆ ในโลกยานยนต์อยู่เสมอ ถ้าคุณเป็นคนรักรถที่อยากรู้จักรถทุกมุมมอง ที่นี่คือที่ที่ใช่สำหรับคุณ วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับ Toyota มินิบัส รุ่นปี 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การเดินทางยุคใหม่ ด้วยความลงตัวของความสะดวกสบาย ประสิทธิภาพ และเทคโนโลยีสมัยใหม่โตโยต้ายังคงรักษาชื่อเสียงเรื่องความน่าเชื่อถือไว้ได้อย่างดี และรุ่นมินิบัส 2025 นี้ก็ไม่ทำให้ผิดหวังการออกแบบภายนอกดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น พร้อมกระจังหน้าแบบใหม่ไฟหน้าเลดและตัวถังที่เน้นความลู่ลมช่วยทั้งเรื่องความสวยงามและประหยัดเชื้อเพลิง ในส่วนของเครื่องยนต์รุ่นใหม่นี้มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ไฮบริดที่พัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ควบคู่กับเครื่องยนต์เบนซินแบบดั้งเดิม ระบบส่งกำลังแบบเกียร์อัตโนมัติทำให้การขับขี่ราบรื่น ไม่ว่าจะวิ่งในเมืองหรือเดินทางไกล เมื่อเข้ามาภายในรถจะพบกับการเน้นเรื่องความสบายเป็นพิเศษ เบาะนั่งรองรับได้สูงสุดถึง 15 คน ขึ้นอยู่กับรูปแบบการจัดที่นั่ง เบาะนุ่มขึ้นรองรับแผ่นหลังได้ดีขึ้น และในบางรุ่นมีที่พักศีรษะและที่วางแขนแบบปรับได้ ระบบปรับอากาศมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เพื่อความเย็นสบายตลอดการเดินทาง ระบบอินโฟเทนเมนต์ใหม่มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายทำให้การเชื่อมต่อระหว่างการเดินทางเป็นเรื่องง่าย ด้านความปลอดภัยโตโยต้าให้ความสำคัญสูงสุดโดยติดตั้งชุดระบบความปลอดภัยล่าสุด ซึ่งรวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนมุมอับสายตา และระบบเบรกอัตโนมัติโครงสร้างตัวรถเสริมด้วยเหล็กกล้าแรงดึงสูง เพื่อเพิ่มความแข็งแรงโดยไม่เพิ่มน้ำหนักเกินไป การจอดรถก็ง่ายขึ้นด้วยกล้องมองรอบคันและเซ็นเซอร์จอดรถหน้าหลัง จุดเด่นพิเศษอีกอย่างในรุ่นนี้คือ การจัดรูปแบบภายในห้องโดยสารที่สามารถเลือกปรับได้หลากหลาย ไม่ว่าจะต้องการเป็นรถโดยสารหรือรถขนของ เบาะสามารถพับเก็บหรือเลื่อนปรับได้อย่างยืดหยุ่น ระบบช่วงล่างก็ปรับเซตใหม่เพื่อให้ขับขี่ได้นุ่มนวลยิ่งขึ้น แม้จะเจอถนนขรุขระก็ตาม โดยรวมแล้ว Toyota มินิบัส ปี 2025 ถือว่าเป็นแพ็กเกจที่สมบูรณ์แบบในเรื่องการใช้งาน ความสบายและความประหยัดไม่ว่าจะซื้อเพื่อธุรกิจการท่องเที่ยวหรือใช้ในครอบครัวขนาดใหญ่ก็รับรองได้ว่าคุ้มค่าและไว้วางใจได้ในระยะยาว ขอบคุณที่รับชม Jk Auto Review หากคุณชื่นชอบการรีวิวนี้ และอยากติดตามข้อมูลรีวิวรถยนต์ใหม่ๆ สเปคฟีเจอร์ และการเปรียบเทียบต่างๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า